การมีผู้นำดี มีเพื่อนร่วมงานดี มีทีมงานดี รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ผมพันตำรวจโทเกียรติก้องมหาเกต รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 2 จังหวัดชลบุรี เข้ามาใน Top Up Tourist แบบงงๆ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนนะครับ เพื่อนรุ่นพี่เขาแนะนำให้เข้ามาใน Top Up Tourist นี้ทำงานอยู่เดือนแรกก็ยังไม่มีอะไร นะครับ พอเดือนที่2เนี่ยผมได้เพื่อนร่วมงานที่คือสุดยอดสุดยอดมากๆนะฮะเขาจะกระตุ้นตลอดเวลา ซึ่งงานของ Top Up Tourist เนี่ยมันเป็นการหาเครือข่าย นะครับ ซึ่งการที่เราจะไปตื้อง้อขอขายลักษณะนี้มันไม่ใช่ลักษณะของอาชีพที่เป็นตำรวจนะครับ เราง้อไม่เป็น แต่การมาได้สัมผัสกับ Top Up Tourist เนี่ยมันเป็นการใช้โทรศัพท์ ซึ่งทุกคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะทิ้งโทรศัพท์ได้เลย ตลอดชีวิต แล้วก็พอมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเขากระตุ้นทำให้พลังของเรามี ทุกวันนี้ที่ได้ตำแหน่งนะครับ ผมเชื่อว่าจากเพื่อนร่วมงานและก็ผู้นำของผมที่ดี คิดว่าคงจะรวยแบบงงๆต่อไป ถ้าเกิดทุกคนที่คิดว่าจะทำอะไรแบบงงๆก็ลองมาทำแบบผมเนี่ยครับ งงไปงงมามันอาจจะรวยได้ ขอบคุณครับ